ปีใหม่ปีนี้ก็ ขออวยพร ไม่รู้จะอวยพรอะไรอะนะ ก็คนเขาอวยพรกันเยอะแยะละ ก็ เหมือนเหมือนกันนะทุกๆปี ก็คือถ้าเราไม่ตายซะก่อนมันก็อยู่ได้อีกปีก็อยู่ได้อีกอีกอีก อีกปีใหม่นึงนะก็ขอให้ ทุกๆคน มีสุขภาพที่แข็งแรงอันนี้อันดับหนึ่งเลยคือถ้าแข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะจะจะทำอะไรก็ได้ จะหาเงิน มากๆก็ยังได้เลย นะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุข เนี่ยคือสิ่งที่ที่ที่ผมอยากให้ทุกคน ผมไม่อยากให้ทุกคนร่ำรวยหรอกแต่ถ้าร่ำรวยแล้วครอบครัวไม่มีความสุขร่ำรวยแล้วสุขภาพไม่แข็งแรง ก็อย่าเอาเลยเอาแค่สองอย่างนี้แหละตลอดปีนี่แหละปีเสือ นะ อ่าก็ขอให้ทุกๆคนเป็นแบบนี้ละกันโอเคห่างไกลโรคภัยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล สุขภาพดีแค่นี้แหละ ถ้าสุขภาพดีใจก็ดี จะทำอะไรก็ดีไปหมดแหละมีความสุขแหละโอเคแค่นี้ครับ